โอเคครับภารกิจวันนี้ผมก็ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปร่วมกิจกรรมกับละอ่อนกัมครับวันนี้เรา มีการ นัด แข่งฟุตบอลภายในครับเป็น ประลอง ฟุตบอลแบบถอดรองเท้าเตะกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมให้กับละอ่อนแล้วก็เดี๋ยวผม อาจจะมีเลี้ยงไอตรงไอติมละอ่อนสักเล็กน้อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้า ของวัดศรีดอนตันนะฮะ หรือวัดเราหลวง โอ้ หมู่ทรงหน้าขบวนกลับกันหมดแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับ อืม ฮะ ช่อง G-Folk Sport G-Folk Sport ครับ
โอ้ได้ออกทีวีกะ
ครับ
เขาถามเนาะ
เขาไทยแหละ
เขาถามเขาถาม
แล้วมูทรงหนักบนปีกกันหมดแล้วกันเนี่ยเนาะ
ปีของปีของแล้วค่ะ
นะ สวัสดีครับ
ช่อง
ฮะ G-Folk Sport ครับผม
นี่น้องนมไหมนะ
โอ้บรรยากาศด้านหน้านี่ มีแล้วครับ ถือว่าหมู แม่มาส่งนี่เปิ่นปิกกันหมดละอืม โอ้บรรยากาศสนุกสนาน <laughs> โอเค นี่ครับวัดศรีดอนตัน หรือวัดเราหลวง อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับอยู่ตำบลบ้านเรานะฮะก็เดี๋ยวถ้าจะได้ก็ วันพุธถ้าผมมีภารกิจที่ไหนแต่ๆเลยนะฮะก็จะมาเก็บบรรยากาศ อ่าการ บรรยากาศการบวชให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแหมกำนะฮะ เพราะว่าตอนนี้บ่กล้ารับปากงานอะไรอย่างเลยครับว่า จะว่างมาหรือบ่มาแต่แต่เพราะว่ามันมีหลายภารกิจที่ซ่อนๆกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเอาสะดวกว่า เดี๋ยวถ้าจะได้ก็ขอติดตามดูว่าวันพุธผมจะมีโอกาสแวะมาที่นี่ก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม